เด็กหญิง นิยาย
กำราบรักจอมเจ้าเล่ห์ บทที่ 3 2 วันถัดมา ตันหลิวก็กลับเข้าประจำการอีกครั้ง มีสิ่งที่ผิดแผกไปจากปกติ คือบ่าวไพร่พบเห็นคุณชายเดินเคียงไปกับคู่หมั้นสาว จนถึงหน้าประตูจวนเป็นครั้งที่สองแล้ว ดีดีดีฟางหรูได้ฟังสาวใช้วัยกลางคนที่อยู่กับนางมารายงาน แล้วก็หัวเราะชอบใจ เรื่องนี้หากเล่าให้สามีฟัง เขาก็คงยินดีที่บุตรชายเปิดใจให้แก่บุตรสาวของสหายสนิทบ้างแล้ว ทว่าเมื่อเฉาเหลียนที่อยู่บริเวณนั้นได้ยินแล้ว กลับมีสีหน้าพิกล หรือว่าคุณชายของนางจะสนใจหญิงใบ้ผู้นั้นขึ้นมาจริงๆ ไม่ได้การถึงเป็นใบ้แต่หลินหลางก็ยังคงได้เปรียบที่มีหน้าตาสะสวย หากบุรุษจะหลงไหลย่อมมิใช่เรื่องยาก นางควรทำอะไรสักอย่างแล้ว ข้างฝ่ายคนงามที่ใครๆกล่าวถึงกลับตกอยู่ในสภาพน้ำท่วมปาก โดยปกติหญิงใบ้เช่นหลินหลางก็พูดอะไรอย่างที่ใจคิดไม่ได้อยู่แล้ว ชายรูปงามนิสัยเสียเช่นตันหลิว ยังทำให้นางยิ่งอึดอัดคับข้องหนักกว่าเดิมเสียอีก ด้วยการลากนางมาส่งเขาถึงหน้าจวน ทั้งยังพูดจาชวนให้ผู้อื่นเข้าใจผิดกันไปใหญ่โต ข้าไปทำงาน อีกไม่กี่วันก็กลับ เจ้าไม่ต้องเศร้าไปหรอก เสี่ยวม่านกับพ่อบ้านที่ยืนอยู่ข้างๆ บ่าวซึ่งนำม้ามารออยู่ ต่างพากันอมยิ้ม คุณชายช่างใส่ใจคู่มั่นเหลือเกิน ว่าอย่างไร มีเรื่องอะไรอยากบอกข้างั้นหรือ ตันหลิววางท่าสุภาพ ก่อนจะยื่นมือให้หลินหลาง เด็กสาวจ้องเขาเขม็ง ก่อนจะกดนิ้วลงไปอย่างตั้งใจ ข้าไม่ได้เศร้า ข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจ แล้วจะรีบกลับ ไม่ปล่อยให้เจ้าต้องหว่าเหวจบประโยค เขาก็แซงฉีกยิ้มจริงใจ ลำพังแค่ตำแหน่งคู่มั่น คงไม่จำเป็นต้องพูดจากันหวานซึ้ง แต่เพื่อแกล้งคนตรงหน้า เขายินดีจะทำทุกอย่าง คำดูหมิ่นดูแคลนนั้น หลินหลางได้รับมานักต่อนัก แต่ยังไม่มีครั้งใดที่นางคิดอยากใช้กำลังต่อกรกลับ เกรงว่าตันหลิวอาจทำให้นางลงมือเป็นครั้งแรก เพราะถ้อยคำชวนขนลุกที่เขากล่าวก็เป็นได้ เจ้านายมีปัญหาอะไรให้รีบแจ้งข้า คำสั่งนี้มีแก่เสี่ยวม่าน สาวใช้รับคำฉะฉาน ขณะชายหนุ่มหันหน้ากลับไปหาคู่มั่นสาว ดูแลท่านย่ากับท่านแม่ด้วย คราวนี้น้ำเสียงเขาดูไม่หยอกเย้า หลินหลางจึงพยักหน้ารับโดยดี อย่างไรการปรนนิบัติจางเจียซื่อผู้มีศักดิ์เป็นย่าของเขา และฟางหรูก็ย่อมเป็นหน้าที่ที่ผู้มาอาศัยเช่นนางสมควรทำเพื่อตอบแทนอยู่แล้ว ตันหลิวมองสตรีในเสื้อกั๊กสาบข้างลายกิ่งไผ่เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนส่งตัวเองขึ้นหลังม้าแล้วควบออกไปในช่วงบ่ายวันรุ่งขึ้น รถม้าสองคันวิ่งมาเทียบยังหน้าบันไดของจวนเหอเซอรี่ เหล่าบุปผางดงาม ซึ่งมีสาวใช้ประจำกายติดตามมาไม่ต่างกัน เยื้องย่างลงจากรถ โดยการนำของคุณหนูรอง จางเจียลี่จู พ่อบ้าน วันนี้พวกเรามาเพื่อเยี่ยมเยียนน้องหลินหลางพ่อบ้านซึ่งออกมาต้อนรับรับคำ แล้วเชิญคุณหนูทั้งหลายไปนั่งรอในห้องรับแขก ระหว่างที่เขาไปแจ้งแก่ฮูหยิน ว่าอย่างไร ฟางหรูซึ่งกำลังสอนหลินหลางให้จัดดอกไม้ ถามพ่อบ้านที่อยู่ตรงหน้า ชายอายุเลย50หนาวไปแล้วทว่ายังคงกระฉับกระเฉง รายงานถึงเหล่าคุณหนูทั้งหลาย ผู้รออยู่ในห้องรับแขกทันที หลินหลางผู้กำลังขยับดอกไม้ในแจกันกระเบื้องสีขาวนิ่งไป ส่วนเสี่ยวม่านซึ่งยืนเด็ดหนามคมของเหมยกุ้ยอยู่กับสาวใช้ของฮูหยิน เงยหน้าขึ้นอย่างฉับพลันคุณหนูทั้งหลายมาเยี่ยมเยียนคุณหนู พวกนางจะมาหาเรื่องละสิไม่ว่า เช่นนั้นพวกเราไปพบพวกนางกันเถอะ หลินหลางลุกขึ้นประคองว่าที่แม่สามีของตนอย่างรวดเร็ว ฟางหรูวางมือข้างหนึ่งลงบนมือของเด็กสาวอีกที นางรู้สึกราวกับว่าได้ย้อนกลับไปสมัยที่บุตรสาวคนโตยังไม่ออกเรือน เหตุผลที่ต้องการให้ว่าที่ลูกสะใภ้ปรับตัวก็เรื่องหนึ่ง พอได้หลินหลางมาอยู่ในจวนด้วยกันจริงๆ กลับกลายเป็นว่านางอบรมเด็กสาวนอกเหนือจากขอบเขตการอบรมสะใภ้ไปมาก แทบจะไม่ต่างกับตอนสั่งสอนเมิ่งเหยา ซึ่งเป็นบุตรีแท้ๆเลยทีเดียว สำหรับนางและฮูหยินผู้เฒ่าแล้ว เด็กสาวผู้นี้แม้จะเป็นใบ้ไม่สามารถสื่อสารได้ แต่เพราะวางตัวเรียบร้อยและอ่อนน้อมจึงทำให้ได้รับความเอ็นดูท่วมท้น เมื่อทั้งสองมาถึงห้องรับแขก ก็พบว่าพ่อบ้านได้สั่งให้บ่าวไพร่นำของว่างกับชาอย่างดี ออกมาต้อนรับทุกคนเรียบร้อยแล้ว ลูกหลานสกุลจางเจียต่างพากันลุกขึ้นทำความเคารพฟางหรูหรือกัวเอ๋อเจียซื่ออย่างงดงาม ก่อนจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของญาติผู้น้อง น้องหลินหลาง เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง น้ำเสียงนี้อาจฟังดูอาทร แต่คนที่รู้เห็นอีกด้านหนึ่งของพวกนางเช่นหลินหลางและเสี่ยวม่าน ย่อมไม่หลงกล หลินหลางยอมรับว่าเด็กสาวกลุ่มนี้วางตัวได้อย่างไม่มีที่ติต่อหน้าผู้ใหญ่ ทั้งมารยาทในการสนทนาที่แจกจ่ายให้กันอย่างทั่วถึง กระทั่งฟางหรูก็ยังเอ่ยชมสกุลจางเจียอยู่ในใจว่าเลี้ยงดูลูกหลานมาได้อย่างดีเยี่ยม น้องหลินหลางไหนไหนวันนี้ก็อากาศดี เจ้ามิควรอุดอู้อยู่แต่ในจวน จางเจียลี่จู แตะแขนเสื้อของญาติจากต่างเมือง รอยยิ้มของนางดูอ่อนโยนยิ่งนัก นั่นสินั่นสิ ออกไปเปิดหูเปิดตากับพวกเราดีกว่า ไปเถอะ ตอนอยู่ที่จวน พวกเราก็ไม่ได้ออกไปไหนด้วยกันเลย คำพูดเหล่านี้หลินหลางคัดค้านอยู่ในใจ ที่ไม่ได้ไปไหนนั้นมิใช่เพราะพวกท่านมัวแต่เอาเวลามาค่อนขอดข้าหรอกหรือ แม้อยากปฏิเสธและหลีกเลี่ยงการสนทนากับบรรดาสตรีที่เคยดูแคลนตน แต่หลินหลางมิสามารถทำได้ นางชำเลืองมองกัวเอ๋อเจียซื่อซึ่งนั่งอยู่กลางห้อง ผู้มีอาวุโสกว่าไม่ทราบมาก่อนว่าเหล่าคุณหนูทั้งหลายไม่ใคร่ชอบหน้าว่าที่ลูกสะใภ้ของตนนัก เมื่อเห็นว่าเด็กสาวมาอยู่เมืองหลวงได้ไม่นาน จึงเห็นว่านี่ก็เป็นโอกาสที่จะให้หลินหลางออกไปเปิดหูเปิดตา ดังเช่นคนอื่นเสนอ ไปสิหลินหลาง ไปกับญาติๆของเจ้าจะได้ปลอดภัย การที่สตรีซึ่งยังไม่ออกเรือนไปไหนพร้อมกันเป็นกลุ่ม ย่อมดีกว่าการไปตามลำพัง ยิ่งมีบ่าวไพร่ติดตาม ก็ยิ่งอำนวยความสะดวกได้มาก เมื่อผู้ใหญ่เอ่ยปาก นางก็จะรักษาหน้าเหล่าคุณหนูจากสกุลเดียวกันสักครั้ง หลินหลางแย้มยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้า ลี่จูกับคนที่เหลือสบตากัน แล้วรีบลากัวเอ๋อเจียซื่อทันที เนื่องจากหลินหลางอายุน้อยที่สุดในกลุ่ม นางจึงถูกญาติผู้พี่หลายคนดึงให้ลุกตามออกไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวก่อน เสียงเรียกของฮูหยินใหญ่เหอเซอรี่ทำให้ทุกคนชะงัก พวกเจ้าไปรอที่รถม้ากันก่อนเถิด ข้ามีอะไรจะกล่าวกับหลินหลางสักหน่อย เจ้าค่ะ เหล่าคุณหนูทั้งหลายรับคำอย่างว่าง่าย หลินหลางเดินกลับมาหาผู้ที่เรียกตนเอาไว้ ฟางหรูมองเด็กสาวหน้าตาหมดจด ด้วยความเมตตา นางสั่งให้สาวใช้คนสนิทไปนำถุงผ้าไหมเล็กๆมา แล้ววางมันลงบนมือของหลินหลาง แม้ถุงนี้จะไม่ได้ใหญ่มาก ทว่าก็สามารถคาดคะเนจากน้ำหนักและรูปทรงได้ทันทีว่าเป็นถุงเงิน รับไปเถอะ ไม่ได้มากมายอะไร ฟางหลูลูบศีรษะเด็กสาว เมื่อนางส่ายหน้าปฏิเสธเป็นพลวัน ก่อนจะยื่นถุงเงินคืน หลินหลางนั้นมีเงินที่บิดามอบให้ติดตัวอยู่พอสมควร นางไม่ได้ใช้มันเลย ในตอนที่อยู่คฤหาสน์สกุลจางเจีย เผื่อว่าเห็นอะไรดีๆ เจ้าอยากซื้อติดไม้ติดมือมาบ้างอย่างไรเล่า ผู้มากอาวุโสกว่า ดันมือเล็กซึ่งมีถุงเงินอยู่กลับไป การรับลูกสะใภ้ที่เป็นใบ้นั้น อาจฟังดูแปลกประหลาด แม้จะตะขิดตะขวงใจอยู่บ้าง เมื่อแรกได้ยินเรื่องนี้จากสามี แต่เมื่อได้พบหลินหลางตัวจริง ฟางหรูกลับรู้สึกถูกชะตา นับวันยิ่งเห็นกิริยาของนางเรียบร้อย สุภาพ และรู้จักกาลเทศะก็ยิ่งเมตตา วันนี้หลิวเอ๋อต้องกลับบ้าน เจ้าซื้อของมาฝากเขาก็ได้ คนฟังอึ้งไปชั่วขณะ ก่อนจะพยักหน้าและโค้งศีรษะอีกครั้ง ในที่สุดนางก็ออกจากห้องรับแขกไป เสี่ยวม่านที่รอนายสาวอยู่ด้านนอกรีบเข้ามาลูบแขนผู้เป็นนายอย่างให้กำลังใจ บ่าวอยู่ด้วย คุณหนูไม่ต้องกังวลนะเจ้าคะ ไม่ว่าญาติของหลินหลางจะมีแผนการอะไร นางก็จะกางปีกปกป้องคุณหนูอย่างสุดความสามารถ น้องหลินหลางเร็วเข้า นี่ล่วงเข้ายามเซินแล้ว เมื่อออกมาด้านนอก หลินหลางก็พบว่าบรรดาญาติๆขึ้นไปรออยู่บนรถม้าเกือบหมดแล้ว เหลือเพียงลี่จูเท่านั้นที่ยังแกร่วรออยู่หน้าประตูจวนอะ เกรงว่าสาวใช้ของเจ้าจะไม่มีที่นั่งนะ เสี่ยวม่านมองตามไปยังรถม้า เห็นสาวใช้ประจำตัวของคุณหนูทั้งหลาย นั่งประจำอยู่ที่ข้างคนขับรถม้าแล้ว เริ่มจะมีลางสังหรณ์ไม่ดีนัก พวกเราเอาสาวใช้ไปหลายคนแล้ว อย่างไรก็สามารถดูแลน้องหลินหลางได้ แต่ว่าพอเห็นว่าเสี่ยวม่านทำท่าจะคัดค้าน ญาติผู้พี่ของหลินหลางก็สะบัดหน้าทันที เจ้ารออยู่ที่นี่ก็แล้วกัน ลี่จูสั่งการแล้วฉุดมือหลินหลางขึ้นรถม้าไปทันที เจ้าไม่ต้องห่วง รับรองว่าเจ้านายเจ้ากลับมาอย่างปลอดภัยแน่ หญิงสาวในรถม้าอีกคัน ซึ่งเปิดม่านดูเหตุการณ์อยู่ตลอดกล่าว จากนั้นนางก็หัวเราะกับอีกหลายคนที่นั่งอยู่ด้วยกัน มาเถอะ ลี่จูส่งหลินหลางขึ้นรถม้าก่อนตนเองจะตามขึ้นไป เสี่ยวม่านเห็นชัดเจนว่าสีหน้าของผู้เป็นนายดูกลืนไม่เข้าคายไม่ออก สาวใช้เดินวนไปวนมาอย่างร้อนใจ ครั้นจะเข้าไปแจ้งแก่ฟางหรูก็ไม่สมควร เพราะนางคงไม่เข้าใจว่าเพียงขาดสาวใช้ไปหนึ่งคนจะเป็นปัญหาได้อย่างไร เสี่ยวม่านเอ๋ย คิดสิคิด เจ้าควรทำเช่นไร นายเจ้ามีปัญหาอะไรให้รีบแจ้งข้า ใช่แล้ว นางต้องแจ้งเรื่องนี้แก่คุณชาย ได้ยินว่าคุณชายจะกลับจวนวันนี้ เช่นนั้นก็หวังให้เขากลับมาโดยเร็วทีเถอะ เจ้าอารมณ์ดีจริง บุรุษสองคนเดินออกมาจากอาคารของกรมราชองครักษ์ คนหนึ่งมีท่าทางผ่อนคลาย อีกทั้งใบหน้ายังยิ้มแย้ม ขณะที่อีกคนซึ่งเป็นผู้เอ่ยทักก่อนสูงใหญ่กว่า และมีดวงตาหน้าครั่นคร้าม ปกติ คนฟังไหวไหล่ก่อนจะปฏิเสธ รับคู่มั่นมาแล้วจะแต่งเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ตันหลิว โอ้ย เจ้าไม่ต้องมาทำเสียงเหมือนท่านแม่ข้าอีกคนเลย ช่างอินถอนหายใจเหนื่อยหน่ายกับท่าทีของสหาย เขาเองก็มีภรรยากับลูกแล้ว จึงอยากให้คนที่ทำตัวเป็นคุณชายเจ้าสำราญได้เป็นฝั่งเป็นฝาบ้าง หากข้าเป็นมารดาเจ้าจริง คงจับเจ้ามัดมือมัดเท้า โยนเข้าห้องหอพร้อมคู่มั่นไปแล้ว เสียงทุ้มกล่าวออกมายาวเหยียดผิดวิสัย ท่านแม่ไม่มีทางป่าเถื่อนเช่นนั้นหรอก ตันหลิวหัวเราะร่วน เหวี่ยงกายขึ้นอาชา ที่เด็กในคอกม้าของกรมราชองครักษ์นำออกมา แล้วควบออกไป ถึงแม้ปกติสหายจะอารมณ์ดี และชอบกวนประสาทคนที่สนิทสนมกันอยู่บ่อยครั้ง ทว่าช่างอินซึ่งรู้จักตันหลิวมานาน ทราบดีว่าท่าทางเช่นนี้ของอีกฝ่ายนั้น ไม่ได้ปกติอย่างที่เจ้าตัวบอกสักนิด อารมณ์ดีขึ้นเมื่อคู่มั่นมาพักอยู่ที่จวนงั้นหรือ ช่างอินรับบังเหียนจากเด็กเลี้ยงม้าอีกคน แล้วขึ้นหลังอาชาคู่ใจ ใบหน้ายังคงนิ่งเฉย แต่แววตามีร่องรอยขบขันเจืออยู่ เอาเถอะ รีบๆแต่งงานเข้า เจ้าจะได้เลิกขอแบ่งขนมฝีมือภรรยาข้าเสียที อาชาสีขาวค่อยๆผ่อนฝีเท้า เมื่อผู้ที่กุมบังเหียนอยู่รั้งสายขึ้นช้าๆ แทนการสั่งให้มันชะลอความเร็วลง ตันหลิวเห็นสาวใช้ประจำตัวของคู่มั่น ยืนชะเง้อมองตนอยู่บริเวณหน้าประตูใหญ่ เขาจึงบังคับทิศทางให้มาเข้าไปใกล้ๆ คุณชายเจ้าคะ เสี่ยวม่านดีใจจนเกือบจะร้องไห้ออกมา นางรีบรายงานถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหลินหลางทันที ราชองครักษ์หนุ่มที่เท้ายังมิทันแตะลงพื้นหน้าจวน รับฟังด้วยความสงบ ก่อนจะถามไถ่และสั่งความอย่างรวดเร็ว เจ้าบอกใครบ้างหรือยัง ยังเจ้าค่ะ ดี เจ้าไปเรียนท่านแม่ว่าข้าจะตามไปสมทบกับหลินหลาง ไม่ต้องบอกอะไรไปมากกว่านี้ทันทีที่เสี่ยวม่านจะรับคำ ตันหลิวก็กระแทกโกลนออกไปเสียแล้ว สาวใช้มองตามอาชาที่ห่อตะบึงออกไป พลางภาวนาไม่ให้มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับนายของตน ฝั่งคนที่ถูกพามาอย่างไม่ค่อยเต็มใจนักพบว่าญาติญาติของตนพามานั่งรับประทานอาหารและชมการแสดงอยู่ที่เรือนจีฮวา อันที่จริงหลินหลางเพียงทราบชื่อจากป้ายข้างหน้า ตัวนางเองไม่เคยมายังสถานที่แห่งนี้ ตั้งแต่บิดาพาเข้าเมืองหลวง นางก็อยู่แต่ในเขตคฤหาสน์สกุลจางเจีย มีเพียงครั้งเดียวที่ได้ติดตามฮูหยินใหญ่ออกไปเลือกซื้อของใช้ จึงรู้สึกตื่นตากับความหรูหราของสถานที่พอสมควร ที่นี่เป็นภัตตาคารเลื่องชื่อของเมืองหลวง ลี่จูเริ่มอธิบายตลอดทางที่มา แม้หลินหลางจะโดนหยอกแรงๆจากญาติคนอื่นๆ แต่หากเปรียบเทียบกับการดูแคลนที่เกิดขึ้นสมัยยังอยู่ในจวนสกุลจางเจียก่อนหน้าแล้ว ถือว่านี่ยังดีกว่าจนเทียบไม่ได้เลย หญิงสาวทั้งหมดเลือกโต๊ะกลมที่อยู่ริมหน้าต่างไม้บานกว้าง มองออกไปจะเห็นสวนภายในร้านที่เน้นความเป็นธรรมชาติ หลินหลางได้ยินบัณฑิตโต๊ะข้างๆกล่าวว่ามันมีลักษณะเหมือนสวนของซูโจว ได้ข่าวว่ามีรายการอาหารพิเศษสำหรับฤดูใบไม้ผลิด้วย พวกเราสั่งกันดีหรือไม่ เอาสิ เอาสิ เสี่ยวเอ้อที่เข้ามาต้อนรับและดูแลคุณหนูทั้งหลายยิ้มรับด้วยความยินดี พวกนางสั่งอาหารหลายอย่างต่อหลายอย่าง ตบท้ายด้วยอาหารพิเศษ ซึ่งพ่อครัวจะใช้วัตถุดิบเฉพาะฤดูรังสรรค์ขึ้นมา แน่นอนว่าการมีบุปผางามหลายคนรวมอยู่ในโต๊ะเดียวกันย่อมกลายเป็นจุดสนใจ หลินหลางลอบมองสตรีอายุไล่เลี่ยกัน ซึ่งวางท่าผิดกับตอนอยู่ในจวนลิบลับแล้ว ได้แต่ทอดถอนใจอยู่ภายใน แต่อย่างว่าเมื่อเข้าสังคมย่อมต้องหยิบหน้ากากขึ้นมาสวมเป็นธรรมดาเมื่ออาหารถูกลำเลียงมาบนโต๊ะ ทุกคนก็ต่างลงมือรับประทานกันอย่างเอร็ดอร่อย หลินหลางยอมรับจากใจว่ารสชาติของทุกจานนั้นน่าประทับใจยิ่ง น้องหลินหลางอยากกินอะไรเป็นพิเศษอีกหรือไม่ ลี่จูที่นั่งติดกันสะกิดเด็กสาวในชุดเสื้อคลุมฉางอี สีเหลืองอ่อนปักลายนกน้อยสีฟ้า วันนี้นางดูจะเอาใจใส่ญาติ ซึ่งเป็นหญิงใบ้เป็นพิเศษ ถามเช่นนั้นแล้ว น้องหลินหลางจะตอบเจ้าได้อย่างไรเล่า อ้อ ข้าลืมไป ขอโทษด้วยนะ หลินหลางเพียงพยักหน้ารับ แม้มีรอยกดที่มุมปากบนใบหน้า แต่ไม่ได้ยิ้มออกมา นางไม่คิดว่าอยากจะสื่อสารกับสตรีเหล่านี้ ด้วยวิธีที่ใช้กับคนในครอบครัวเลยแม้แต่น้อย จึงปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไป อะ นั่นใช่คุณชายอี้เหอ ที่พบกันเมื่อตอนงานเลี้ยงวันเกิด ท่านเสนาบดีหรือไม่ จบคำ พวกนางก็พากันเมียงมองคนที่อยู่ในหัวข้อสนทนา คุณชายอี้เหอผู้นั้นอยู่ในชุดสีม่วงเข้ม จากท่าทางยามสนทนากับคนในโต๊ะ ก็สามารถทราบได้ทันทีว่าเป็นชายหนุ่มที่อยู่ในข่ายบัณฑิต ชั่วขณะที่เขาเบนสายตากลับมา ดวงตาทั้งสองคู่ก็สบกันพอดิบพอดี หลังจากนั้นหลินหลางหันกลับไปให้ความสนใจกับทิวทัศน์ด้านนอก ในขณะที่อี้เหอมิอาจละสายตาไปจากโต๊ะของเหล่าสตรีสกุลจางเจียได้เลย เขากำลังมาทางนี้แล้ว ต้องเป็นเพราะว่าจำข้าได้แน่นอน สตรีที่นั่งถัดจากลี่จูยืดอก พลางเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย คุณหนูจางเจีย ชายหนุ่มเป็นฝ่ายเข้ามาทักคุณหนูทั้งหลาย ซึ่งพอจะเคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน คุณชายอี้เหอผู้นี้ดูสุภาพและไร้พิษภัย หลังจากทักทายได้ไม่กี่ประโยค เขาก็มิอาจเก็บความสงสัยเอาไว้ได้อีกต่อไป มิทราบว่าแม่นางท่านนี้คือ คนทั้งโต๊ะหันไปมองหลินหลางที่ทำเพียงโค้งศีรษะให้อีกฝ่ายพอเป็นพิธี นางชื่อหลินหลาง เป็นญาติที่มาจากต่างเมือง ลี่จูเป็นผู้ตอบคำถาม ขณะที่ญาติอีกคนซึ่งหมายตาอี้เหอไว้ดูจะไม่พอใจ เป็นเช่นนี้นี่เอง ท่านชอบเมืองหลวงหรือไม่ เมื่อเห็นว่าหลินหลางพยักหน้าให้ อี้เหอก็ถามต่ออย่างอารมณ์ดี เมืองหลวงมีสถานที่มากมาย มิทราบว่าท่านมีความสนใจในสิ่งใดเป็นพิเศษบ้าง บัณฑิตหนุ่มเพียงอยากจะสอบถามและหาหัวข้อสนทนากับสตรีผู้งดงามตรงหน้า หลินหลางยังคงนิ่งเงียบ นางกระอักกระอ่วนทุกครั้งที่ต้องบอกคนแปลกหน้าว่าตนเป็นใบ้ เมื่อมือเล็กกำลังจะยกขึ้นเพื่อทำท่าทางบอกอีกฝ่าย เสียงหวานๆของคนในโต๊ะก็ดังขัดขึ้น นางเป็นใบ้ คุณชายอี้เหอ ท่านอย่าเสียเวลาเลย โฉมงามที่เป็นใบ้ น่าสงสารเสียจริงๆ ชายหนุ่มชะงักไปชั่วครู่ แม้แววตาจะมีความคลางแคลง แต่เขาก็ปรับสีหน้ากลับมาเป็นปกติได้อย่างรวดเร็ว ไม่หรอกไม่หรอก ไม่เสียเวลาเลยสักนิด เขายิ้มกว้างอย่างคนจิตใจดี มิตรภาพไม่ว่าเป็นเช่นใด ล้วนแล้วแต่มีความหมาย ได้เจอแม่นางหลินหลางวันนี้ย่อมถือเป็นวาสนา หากท่านไม่รังเกียจ เราคบหากันเป็นสหายดีหรือไม่ แพขนตางอนหนาของสาวน้อยกระพริบทีๆ แทบไม่อยากเชื่อหูตนเองว่าคุณชายท่านนี้ยินดีคบค้าสมาคมกับนาง ดีจริงๆ ลี่จูร้องออกมา พลางแย้มยิ้มทำท่าดีอกดีใจแทนหลินหลาง ขณะที่สตรีซึ่งนั่งถัดไปเม้มริมฝีปาก จนแทบจะเป็นเส้นตรง แล้วจู่ๆนางก็พรวดพราดลุกขึ้น ท่ามกลางความตกใจของผู้ร่วมโต๊ะ ข้าปวดหัว ขอตัวกลับก่อน นางโค้งศีรษะให้อี้เหอเพียงเล็กน้อย ก่อนจะสะบัดหน้าจากไป พร้อมสาวใช้ประจำตัว ทุกคนซึ่งนั่งอยู่ในที่นั้นต่างสบตากัน ก่อนส่ายหน้าน้อยๆ เมื่อผู้เป็นย่าแสดงกิริยาไม่เหมาะสมออกมาต่อหน้าคนนอก จะผูกใจบุรุษก็ต้องรู้จักใจเย็น และมีน้ำอดน้ำทน ทำเช่นนี้ช่างน่าขายหน้าจริงๆ เถาเอ๋อคงไม่สบายจริงๆ ขอคุณชายโปรดอภัยด้วย อี้เหอรับคำขอโทษนั้นอย่างสุภาพ ทว่าสายตาของเขายังไม่ละไปจากหลินหลางแม้แต่น้อย จนกระทั่งถูกสหายที่อยู่โต๊ะเดิมเรียกหา ถึงค่อยเอ่ยขอตัว น้องหลินหลางช่างเสน่ห์แรงเหลือเกิน นั่นสินั่นสิ เถาเอ๋อเทียบไม่ติดเลย ด้านนอก ดวงตะวันเริ่มคล้อยต่ำลงแล้ว เด็กสาวอยากกลับจวนเหอเซอรี่เต็มที่ นั่นน่าจะดีกว่าอยู่นั่งฟังญาติญาติเปรียบเทียบนางกับเถาเอ๋อ ซึ่งมีอายุห่างกันเพียงปีเดียว นอกจากได้ลิ้มลองอาหารเลิศรสแล้ว การออกมาข้างนอกครั้งนี้ก็ไม่มีดีสักอย่าง กลับกลายเป็นว่าเพิ่มความเกลียดชังที่ผู้อื่นมีต่อนางมากขึ้นไปอีก หลังจากนั้นไม่นาน ลี่จูก็ชักชวนให้ทุกคนกลับ โดยเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในครั้งนี้ ถือว่าข้าเลี้ยงต้อนรับน้องหลินหลาง คนถูกเลี้ยงได้แต่โค้งศีรษะขอบคุณไปตามมารยาทพึงกระทำ เลี้ยงหลังจากนางมาได้เดือนกว่า มิถือว่าช้าไปหน่อยหรือ อะแย่แล้ว ญาติผู้หนึ่งร้องขึ้นขณะกำลังจะลุกขึ้นหากเถาเอ๋อให้รถม้ากลับไปแล้วเช่นนี้พวกเราจะนั่งกลับพอได้อย่างไรคนที่เหลือต่างมองหน้ากันไปมาก่อนจะลงท้ายด้วยการจับจ้องไปที่สตรีจากต่างเมือง น้องหลินหลางถ้าอย่างไรเจ้าช่วยรออยู่ที่นี่ก่อนได้หรือไม่ลี่จูเอ่ยปากก่อนจะจับไหล่คนที่มีสีหน้าไม่สู้ดีนักหลินหลางคิดไม่ผิดเลยว่าพวกนางต้องหาทางรังแกตนอีกแล้ว ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุดสมัครสมาชิกพรีเมียมดูก่อนใครทุกวันสมัครไม่เป็นทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ